สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าวนะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของการสรุปผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกนะครับ 2022 ประจำวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ มาเริ่มที่กลุ่ม G คู่แรกนะครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับชนะทางแคเมรูน1-0 บราซิลชนะเซอร์เบีย 2-0 กลุ่ม H คู่ที่1นะครับอุรุกวัยเสมอเกาหลีใต้ 0-0 โปรตุเกสชนะกาน่า 3-2 ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของอันดับตารางคะแนนการแข่งขันนะครับ กลุ่ม G ตอนนี้อันดับ 1 บราซิลนะครับแข่ง 1 นัดมี 3 คะแนนนะครับ เท่ากับสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าประตูได้เสียบราซิลมากกว่า กลุ่ม H นะครับอันดับ 1 โปรตุเกสแข่ง 1 นัดมี 3 แต้มนะครับ ตามมาด้วยอุรุกวัยนะครับ1แต้มเท่ากับเกาหลีใต้นะครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของอันดับดาวซัลโวนะครับอันดับ 1 ตัวนี้จะเป็นฟอรันตอเรสนะครับของสเปนนะครับแข่ง 1 นัดทำได้ 2 ประตู อันดับที่2นะครับชิลูนะครับฝรั่งเศส 1 นัด 2 ประตู อันดับที่3นะครับริชาร์ลิสันบราซิลนะครับ1นัด 2 ประตู อันดับที่4นะครับบุกโยซาก้าของอังกฤษนะครับ1นัด 2 ประตู อันดับที่5นะครับเอนเนอร์วาเลนเซียเอลกวาดอร์นะครับ1นัด 2 ประตู อันดับที่6นะครับเบนดี้เทเรมี่นะครับอิหร่าน1นัด 2 ประตู อันดับที่7นะครับอัลวาโรโมราต้าของสเปนนะครับ1นัด 1 ประตู อันดับที่8นะครับดานิเอลโอโมนะครับสเปนนะครับ1นัด 1 ประตู อันดับที่9เคลินอัมบัปเป้นะครับฝรั่งเศส1นัด 1 ประตู และอันดับที่10นะครับราฮิมสเตอร์ลิงของอังกฤษนะครับ1นัด 1 ประตู ก็จบไปแล้วนะครับในการสรุปผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก 2022 ประจำวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ